ค่ะวิธีการทำกุ้งนะคะสำหรับใส่หน้าซูชิถ้าเกิดว่าเราจะไม่ซื้อแล้วเราจะทำเองอะค่ะขั้นแรกก็คือเราต้องเอากุ้งเนี่ยค่ะเด็ดหัวออก นะคะแล้วก็เอาไม้ลูกชิ้นเสียบแบบนี้ให้ตัวเหยียดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งไปลวกค่ะเอาไปต้มในน้ำเดือดนะคะ แล้วก็จะแกะเปลือกกุ้งออกเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วก็เอาลวกในน้ำเดือดแป๊บนึงนะคะให้กุ้งสุกค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยค่ะ ค่ะใช้ได้แล้ว เราก็ปิดไฟนะคะแล้วเอากุ้งขึ้นค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวแกะตัวกุ้งออกค่ะแกะเปลือกกุ้งออกนะคะ เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราแกะเปลือกกุ้งออกค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้กุ้งที่ต้มแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะยังมีเปลือกของเขาอยู่นะคะเราก็แกะเปลือกออก นะคะแกะเปลือกกุ้งออกนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาเขามีสำเร็จขายนะคะเราสามารถซื้อแบบที่ทำสำเร็จแล้วก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลา ก็ทำเองอันนี้จะถูกกว่าค่ะราคาจะถูกกว่าซื้อสำเร็จ เพราะซื้อสำเร็จเนี่ยเขาต้องกลับดีๆ เพราะซื้อสำเร็จเนี่ย แพ็คหนึ่งประมาณ 70-80 บาทอะค่ะมีประมาณ10กว่าตัวเองแต่ถ้าเราซื้อแบบนี้เนี่ย กิโลหนึ่ง100กว่าบาท เราได้กุ้งถึง1กิโลเลย โอเค วิ่งไปวิ่งไป โอเคค่ะแกะออกมาแล้วนะแต่อย่างนี้อันนี้หางยังอยู่ค่ะเราผ่าตรงท้องเลยค่ะเราผ่าตรงท้อง เล็งให้มันตรง เราผ่าท้องนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวหนึ่ง นี่นะคะ แกะนะ
โอ้โหดึงง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ค่ะเราก็จะได้หางเขาออกมาด้วย หลังจากนั้นเอามีดผ่าท้อง ค่อยๆผ่านะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะขาดไปสักก่อน เราก็ดึงเอาตัว อันนี้ออกไม้จิ้มฟันออก ค่ะก็จะได้แล้วกุ้ง ค่ะนี่คือวิธีการทำกุ้งต้มสำหรับแต่งหน้าซูชิโดยที่เราทำเองไม่ซื้อสำเร็จนะคะวิธีการจะเป็นอย่างนี้ค่ะ